เท่ากับว่าซองหนึ่งไม่ถึง 10 บาท นารูโตะ CR ซาบุสะ CR แล้วก็ฮาคุ CR แต่สังเกตดูใบแบบระดับเดียวกันอย่าง rare อะไรพวกนี้ในซองเดียวกันก็จะไม่ให้ซ้ำเลยนะ ผมไม่เคยเจอซ้ำอ่ะลองตัดแบบนี้ดูดิ เหมือนแบบผมเห็นร้านที่เขาเวลาเขาไลฟ์ขายเขาจะทำแบบนี้กัน อันนี้เป็น SSR แน่นอน ก็เป็นใบที่น่าจะ rare ที่สุดในคลิปเรานะครับ
BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BoomSteiger กับผม บูมนั่นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะการ์ดสุ่มการ์ดนารูโตะ Kayou นะครับที่หลายๆคนรู้จักคนที่ไม่รู้จักก็คือการ์ดนารูโตะ Kayou ก็คือการ์ดนารูโตะที่มาจากจีนนะครับแต่ว่าถูกลิขสิทธิ์สามารถส่งเกรดได้นะครับผมอันนี้เดินทางมาถึง tier ที่ 2 wave ที่ 7 แล้วนะครับหน้าตาตัวกล่องก็แบบนี้ผมมีแกะไปจากคลิปแกะพัสดุในคลิปก่อนๆไปเรียบร้อยแล้วนะก็ไปย้อนดูได้มีแกะของเล่นแกะอะไรเยอะแยะเลยเนาะอันนี้ก็มีทั้งหมด 32 นะครับตัว ที่ rare ที่สุดก็จะเป็นนารูโตะ CR ซาบุสะ CR แล้วก็ฮาคุ CR แล้วก็น่าจะมีอีกใบหนึ่งเป็นโบรูโตะเนาะรหัส 023 024 025 และ 026 นะครับ ปกติแล้ว tier ที่ 2 การ์ดที่สูงที่สุดก็จะเป็นพวก CR นี่แหละ แล้วก็พวก tier ที่มันสูงขึ้นก็จะเป็นการ์ดอีกระดับหนึ่ง tier แบบสูงๆอ่ะก็จะเป็นพวก BP นะครับ ราคาก็แบบหลักพันบาทไปเลยนะครับผม แล้วก็ที่น่าสนใจอีกก็จะมีพวก MR นอกก็จะมี MR Naruto MR Sasuke MR Sakura แล้วก็ MR คากาชิคือ MR ของทีม 7 นั่นเองนะครับ เหมือนแบบเอาตัวละครช่วงแบบนินจาจอมคาถามามีบวกโบรุโตะมาด้วยเหมือนถูกยัดเยียดยังไงไม่รู้เนาะส่วนใหญ่จะมาแบบอยู่ในภาคเด็กของนารูโตะซะส่วนใหญ่นะจะมีแค่โบรุโตะเองที่ผมพูดไปนั่นเองนะครับไม่ได้แกะกันนานแล้วเนาะถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไว้เยอะๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูการแกะเลยนะครับ32นี่เราจะได้ CR หรืออย่างน้อยเอาสัก SP อะไรก็โอเคนะผมว่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะไป โอเค ตัวกล่องจริงๆ ถ้าเก็บกันมานานจะรู้สึกว่ากล่องมันจะคล้ายๆกันหมดเนาะเขาพยายามจะเปลี่ยนตัว R ตัวอะไรนะ แต่ว่าไอ้กล่องฟ้าเนี่ย tier 2เนี่ยก็มีนะครับทำมาหลายอันแล้วเหมือนผมเคยทำไปด้วยเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็คอนเทนต์การ์ดนารูโตะแบบไม่นับ figure ที่มันเป็น figure ตัวเล็กๆอ่ะไอ้ตุ๊กตุ่นแล้วก็มีการ์ดอันนั้นก็หลายเดือนแล้วเหมือนกันนะถ้าชอบแบบนี้คือแบบคอมเมนต์กันไว้เลยนะว่าอยากดูกันอีกอะไรเงี้ยอยากดูผมเกลืออะไรเงี้ยแล้วก็ตัวกล่องเนี้ยมันไม่แพงถ้าผมแนะนำถ้าแบบผู้สะสมที่เป็นชื่นชอบนารูโตะอยากเก็บการ์ดนารูโตะโดยที่แบบว่างบเข้าถึงง่าย ผมว่าพวกการ์ด tier 2เนี่ยน่าสนใจนะครับราคามันไม่แพงแล้วก็มีโอกาสลุ้นพวก CR ด้วยนะครับแต่ว่าอย่าไปหวังมาเลยหวังว่าเอาการ์ดสวยๆมาเก็บใส่แฟ้มใส่อะไรดีกว่านะครับก็อันนี้ผมสั่งเองมาจากแอปส้มเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้วยถ้าอยากจะไปสั่งตามกันเพราะว่าจากในกลุ่มอ่ะมีคนถามทุกวันแทบทุกวันเลยว่าพี่อันนี้การ์ดแท้ไหมอันนี้การ์ดลิขสิทธิ์ไหมอันเนี้ยเยอะมากนะถ้าอยากจะซื้อตามกันแล้วกลัวผิดก็ ซื้อตามลิงก์ที่ผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description ละกันอันนั้นชัวร์แน่นอนอาจจะแบบนานหน่อยส่งมาจากจีนแต่ผมว่าก็ชัวร์แล้วก็ ถ้าเป็นพวกของ Kayou อ่ะผมเคยแกะได้ BP น่าจะเป็นของจูจูสึไคเซ็นนะจูจูสึไคเซ็นก็มีทำเหมือนกันแต่ว่าช่วงหลังผมสังเกตดูแล้วของมันไม่ค่อยมีและหายากเหมือนกันนะคลิปนี้เรามาแกะนารูโตะกันแล้วกันนะครับถ้าซื้อมาใหม่มันจะมีแท็บตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ เทปอย่างนี้ติดมาด้วยนะครับแกะออกมาอย่างนี้ก็หลุดการ์ดนารูโตะนี่ก็เชียร์สุดๆถ้ามีคนมาถามผมไงผมก็เชียร์ tier 2นี่แหละ ราคามันไม่ได้สูงมากเลยเนาะการ์ดเยอะ30ซองเนี่ยเก็บแบบ สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ แกะตั้ง30ซองมันมากโอเคอ่ะวันนี้ตัวกล่องนะครับก็จะมี เปียโรสตูดิโอนะเป็น Pierrot China ของฝั่งจีนนั่นเองนะลิขสิทธิ์จีนเนาะและอันนี้ก็เป็นสติ๊กเกอร์ของทางค่าย Kayou เขานะครับแล้วก็นี่ Kayou ตัว art หน้ากล่องก็เป็นทีม7เนาะแบบภาคเด็กเลยนะครับฝั่งนี้มีโคโนฮามารุ อันนี้เป็นอาจารย์อะผมจำชื่อไม่ได้เหมือนว่าชื่ออะไรเอาไปสแกนได้นะลองไปสแกนดู ไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะ <laughs> ด้านหลัง อ๋อเขามีบอกด้วยเนาะว่ามี CR 4 ใบ MR 4 ใบ SSR 5 25 ใบแล้วก็ R Rare 50 ใบ SP 4 ใบ UR 15 ใบและ SR 20 ใบนั่นเองนะอันนี้สะสมผมไม่แน่ใจว่าหมายความว่าอะไรเหมือนกันผมอยากได้สัก SP แล้วกันเดี๋ยวมาดูดิว่าจะได้หรือเปล่านะขอแค่ SP ก็พอ ชื่อไม่ได้แกะนานแล้วเหมือนกันนะ การ์ดนารูโตะปุ๊บแกะออกมาถ้าจะแบบว่าเหมือนร้านแบบขายการ์ดอะไรก็ต้องมีการแกะตรงนี้ด้วยนิดนึง เหมือนที่ไทยอะมีขายแล้วนะแบบถูกลิขสิทธิ์อะแต่ผมจำไม่ได้ว่าชื่อร้านอะไรมีน้องมาบอกอยู่ว่ามีแล้ว เผื่อจะไปตามกันแต่ว่าสั่งออนไลน์ก็ดีผมคำนวณแล้วถูกกว่าถ้าแบบมีโค้ดส่วนลดช่วงแบบเลขเบิ้ล payday อะไรก็ถูกนะกล่องเนี้ยผมได้มาแบบ2กว่าๆเองอะถูกมากนะครับ อ่ะอันนี้แกะง่ายนะนี่เหมือนแบบร้านขายการ์ดและหยิบซองอะไรเงี้ยเนาะ ชืบเอาทีละฝั่งมันต้องมีฝั่งละ15ถูกไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคเอาทีละฝั่งแล้วกันเนาะฝั่งนี้ไว้ก่อน ฟึบอ่ะเริ่มมาเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับซองที่1เลย ฟึบ อันนี้เป็น แรแนวนอนนะครับช่วงที่ เข้าทีมคาคาชิใหม่ๆเนาะ ภาพแนวนอนมาเลยอันนี้น่าจะเป็นช่วงที่ไปทำภารกิจแรกๆอันนี้เป็น SR นะครับนารูโตะน่ารักดี พวกลายฟอยล์นี่เขาทำใหม่ด้วยนะครับทุกคนถ้าเก็บมานานจะรู้ว่าเหมือนของ Kayou อ่ะผมไม่เคยเห็นเขาทำไอ้ฟอยล์ลักษณะแบบนี้เลยนะเหมือนลายไฟหรือเปล่าน่ารักดีนะครับและอันนี้เป็น rare นะครับ ใบนี้เป็น rare ทั้งคู่เลยนอนร้องไห้แล้วก็ช่วงที่น่าจะนารูโตะสู้กับกาละแต่สู้กับซาสึเกะก่อนถ้าจำไม่ผิดนะครับ สัตว์หางสู้กันสวยดีอ่ะน่ารักดีเนาะการ์ดมันผมว่ายิ่งนานยิ่งนานนานไปเนาะคนก็จะหาแสวงหาความคลาสสิก คิดถึงวัยเด็กอะไรพวกนี้เนาะพวกนี้เราดูกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ส่วนน้องๆที่เข้ามาใหม่ก็แบบเพิ่งดูก็มีนะก็อยากจะให้ดูกันให้จบนะการ์ตูนเรื่องนารูโตะให้อะไรกับเราเยอะมากนะครับ อันนี้แรกๆเลยใครวะเนี่ยอ๋อช่วงที่สู้กับฮาคุกับซาบุสะเสร็จแล้วเนาะมาเคารพศพ ซาสึเกะ SSR นะครับอาจารย์น่าจะหลังจากที่โดน มหาลันจวนนารูโตะไปนะครับเลือดกำเดาไหลขนาดนี้และอันนี้เป็น rare ฮาคุกับซาบุสะนะครับ จะสอดคล้องกับ อิชิบันคูจิที่ผม preview ไปล่าสุดเนาะก็ไปดูกันได้นะครับเป็นน่าจะช่วง line up นี้เลยก็มีฮาคุมีนารูโตะมีซาบุสะ นะครับอันนี้ก็เป็น rare เช่นกันโคนามารุกับนารูโตะ น่ารักดีนะฮะโอ้ก่อนหน้านี้มันมีแบบอะไรนะ rare ดาว SR ดาวโหผมงงมาก ข้อมูลแบบไม่รู้จะหาจากไหนเลยครับทุกคน น่าจะเป็นช่วงที่นารูโตะ แปลงร่างเป็นซาสึเกะนะถ้าผมจำไม่ผิด นี่ ซาสึเกะนี่เป็น UR นะครับซาระดะนะครับ โอ้สวยนะเนี่ยดูฟอยล์ดิ ทำได้ค่อนข้างดี เลยทีเดียวนะครับ มาตรฐานเขาไม่ตกเนาะ Kayou ต้องยอมรับว่าการ์ดเขาทำได้ดีนะครับราคาไม่แพงเข้าถึงง่ายที่เฉพาะ tier เนี้ยไปจัดกันเลยแบบอยากเชียร์ให้ซื้อกันอะ อะไรวะเนี่ยเอ้ยมีฟอยล์ด้วย โอเคเดี๋ยวผมจะสังเกตดูนะ เอ๊ะมันฟอยล์เหมือนกันหรือเปล่าอ๋อเหมือนกันโอเคนี่เป็นน่าจะตาดูฟอยล์แรงสวยเลยนะครับ อันนี้ได้ UR มาแล้ว1ใบนะครับซาราดะด้านหลังก็เป็นแบบนี้แล้วก็มีเขียนว่าบูรุโตะด้วยใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่นะเห็นปะอันนี้สัญลักษณ์ของโบรุโตะอันนี้ของนารูโตะนะครับแล้วก็ลิขสิทธิ์จะอยู่ด้านล่างทุกใบนะครับของแท้แบบนี้นะส่งเกรดได้นะครับทุกคน อันนี้น่าจะเป็นด้านหลังเป็นนารูโตะด้วยนี่เห็นไหมนารูโตะนี่เป็นโบรุโตะเดี๋ยวเราจะดูตั้งแต่ SR ขึ้นไปก็พอนะพวก rare อะไรก็ดูตามตอนแกะไปเลยเนาะ เอ๊ะเหมือนสังเกตดูตัวเหมือนตัวซองเขามีฉีกได้เดี๋ยวผมลองซองต่อไปแล้วกันปุ๊บ นารูโตะ กิน บะหมี่กึ่งกับนมบูดหรือเปล่า อันนี้หลังจากที่จูบแรกเนาะจะไม่ผิด จิ้นกันเลยทีเดียว อันนี้ SR SR คาคาชิเนี่ยฟอยล์ก็ทำแบบใหม่ด้วย เห็นปะโคตรสวยเลย ส่วนอันนี้เป็น rare นะครับไปนี้ซ้ำ แน่นอน 1,000,000% และอันนี้ก็ rare ธรรมดาเช่นกันนะครับเป็น story ที่ช่วงที่นารูโตะไปทำภารกิจ กับทีม 7 ใหม่ๆเลยเนาะ มันจะมีพวกกล่องดำกล่องอะไรโอ้โหมั่วมาก ฉีกได้ไหมเหมือนเขาทำรอยปะไว้ให้อ่ะ ฉีกได้ด้วยนี่ แต่ขาดเละเทะ โอเค นารูโตะน่าจะอาภรณ์สันหางช่วงแรกเลย ฟึบ S R ซากุระ อันนี้เป็น rare คู่เลยนะฮะ ต่อไปซองที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่ต้องตัดก็ได้มั้งฉีกเอา โคนามารุกับนารูโตะ SR นารูโตะ นี่คาคาชิโดนนารูโตะแกล้ง ฟึบ คาคาชิ rare อันนี้น่าตอนจากกัน SR ซาสึเกะ อันนี้เป็นธรรมดาเนาะ ครบแล้วหรือเปล่าเนี่ยหลังจากนี้จะเป็นยังไงจะซ้ำหรือเปล่า <laughs> ไปกันต่อ อันนี้ตอนที่อาจารย์โดน มหาลันจวนของนารูโตะแบบ combo ชึบ UR คาคาชิ สวยเนาะมาต่อกันน่าจะสวยน่าดูเลยนะครับ ผมชอบรอยนี้มากเลยเขาเรียกว่าอะไรก้นหอยเหรอสวยมาก ตรงนี้เป็นรอยแบบรอยเหมือนรอยนิ้วมือนะครับ นี่เป็นรอยก้นหอย จับมาไม่ได้นูนมากนะจากสากนิดนึงนะครับตรงฟอยล์ นี่เป็น rare ธรรมดานะครับ rare พวกนี้ก็เก็บแยกไปก่อนไปกันต่อนะครับ Rare Rare และ SR นะครับคาคาชิอันนี้ก็เป็น rare ธรรมดานะฮะช่วงสอบ แรกๆเลยนะครับเข้าทีมคาคาชิ ดูแล้วมีหลาย art แน่ๆเลย SR เนี่ยดูดิชึบอันนี้ดูหนาๆเหมือนกันนะเนี่ยเอาเรื่อง ช่วงที่สู้กับฮาคุเนาะไข่ทุกคนสาวมาก SR จันไก คู่แข่งตลอดกาลของคาคาชินั่นเองนะครับอ่ะ อันนี้ rare ซ้ำๆแหละ ช่องเรามันจะมีแบบแกะนารูโตะได้ CR อะไรเงี้ยบ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอดูเนาะ อันนี้น่าจะเป็นช่วงแรกเลยที่ซาบุสะรับฮาคุมาดูแลเนาะ ชึบ SR โคโนฮะมารุ ทีม10ป่ะถ้าจำไม่ผิดเราไปกันต่อเลยจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ Rare SR เป็นซากุระนะครับซ้ำ ภาพจะเริ่มซ้ำๆแล้วเนาะถ้าผมจำได้ผมจะพยายามไปไวๆเนาะจะได้ไม่เสียเวลาคนมาดูคลิปเนาะ ไปกันต่อเลยนะ ปึ๊บ ชึบSR นะครับคาคาชิ ในดาบ ของซาบุสะนะครับจำชื่อไม่ได้เหมือนกันว่าเรียกว่าดาบอะไรคาคาชินี่ซ้ำหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ฮาคุ ปั๊บ SR โบรูโตะนั่นเอง ด้านหลังก็จะเป็นเขียนแบบนี้แยกกันดีเหมือนกันเนาะแยกไปเลย อันนี้ซาสึเกะตัวจริง ไปกันต่อเลย ซองที่15แล้วนะครับทุกคนเหลืออีกครึ่งทาง แร่ ฟึบแรอันนี้มิสกิป่ะลูกของโอโรนะครับ เป็นงูนะครับผม นี่ซ้ำๆแหละ นะครับเป็นโบรูโตะชอบที่เขาแยกเรื่องอ่ะดีเหมือนกันเนาะโอเคเราไปต่อกันอีก15ซองเลยนะครับแบบนี้ นะครับผมยังแห้งๆอยู่เนาะยังไม่มีแบบอะไรที่สูงกว่า UR เลยนะครับ15ซองแรกก็มี SR ออกเหมือนจะเป็นการันตี SR อยู่แล้วนะครับนารูโตะ SR อะไรพวกนี้นะครับ ชึบชึบ SR หมดเลยพวกนี้อันนี้ซ้ำโอเคพวกนี้เป็นซาราดะ คาคาชิแล้วก็เป็นอาจารย์ไปกันต่อเลยอีก15ซองฟึบ นี่2ซองนี้ก่อนเลยซองที่16นะครับ ปั๊บ ชึบ ชึบ SR มาซ้ำเลยนะครับโบรูโตะ17เดี๋ยวจะลองตัดดูหลายๆซองดู ชึบ โบรูโตะมันเป็น2อาร์ต มาเยอะซะด้วย อ่ะลองตัดแบบนี้ดูดิเหมือนผมเห็นร้านที่เขาเวลาเขาไลฟ์ขายเขาจะทำแบบนี้กัน เดี๋ยวลองทีละ2ซอง2ซองก่อน ซาสึเกะปึ๊บซากุระ ซาราดะ SR นะครับ น้องน่ารักนะผมว่าบทก็ดี นี่อันนี้ทีมอาซึมะนะครับ ชึบ ปึ๊บกำลังจะโดน อันนี้เป็น SSR แน่นอน SSR นะครับอุซุมากินารูโตะ SSR ยังไม่ค่อยออกเลยทุกคนคิดดูดิ แกะมันเลยนะครับ ชึบ ฟึบ จันไกใบนี้ซ้ำแน่นอนผมจำได้ ชึบ ปึ๊บ S R ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันจะซ้ำนะครับ ถ้าใบไหนที่ผมคิดว่าซ้ำก็จะข้ามไวๆนิดนึงต่อไปตัดไปเลยดีกว่าไหมแล้วก็ ดูทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูดีว่าดวงเราจะเป็นยังไงนะครับทุกคน ชึบโอ้โหจำชื่อไม่ได้ทีมของโคโนฮามารุนะครับ ขี้มูกไหล ชึบ อันนี้แม่ซาสึเกะปะถ้าผมจำไม่ผิดคิดว่าใช่นะโอ้โหมีมาด้วยเหรอเนี่ย เฟี้ยวดีเฟี้ยวดี จำชื่อไม่ได้แฮะชื่ออะไร ปึ๊บ ฟึบอ่ะ SR เริ่มซ้ำรัวๆนะครับ แต่สังเกตดูใบแบบระดับเดียวกันอย่างแรอะไรพวกนี้เนี่ยพวกเนี้ยในซองเดียวกันก็จะไม่ให้ซ้ำเลยนะผมไม่เคยเจอซ้ำ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า ซากุระ ใบนี้ซ้ำซองแรกเลยนะฮะ เราไม่ได้แบบ SP จริงๆหรือ SSR นะครับคาคาชิ อ้วกแตกอ้วกแตนกันเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะ recap ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ มิสกิซ้ำอันนี้ก็ซ้ำมาเลย SR โบรูโตะนี่ก็ไม่ซ้ำน่าจะคนละ R อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ซ้ำแบบรัวๆเหลืออีก2ซองเองเหงาๆเลยทีเดียว โอเค ปั๊บ SSR นะครับฮาคุ สวยงาม เรทมันโหดขึ้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจแฮะเหมือนจะโหดขึ้นนะผมว่าซองสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน ซากุระใบนี้เป็น SSR นะครับซากุระ อ่ะโอเคแห้งๆกันเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวผมสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าได้อะไรไปบ้างเนาะ
A few moments later.
โบรูโตะนะครับมี3 art เลยมั้งเนี่ย มิสกิมี art เดียวซ้ำด้วยแล้วก็อันนี้นารุโตะนี่ซ้ำคาคาชิอันนี้รูปเดียวกันเลยปะเนี่ยถ่ายจากที่เดียวกันเลยมั้งเนี่ยครับใกล้ๆกันคิดว่านะครับ อันนี้ทีมโคโนฮะมารุจานไกใบนี้ซ้ำซาราดะ ก็สวยดีเนาะก็น่าเก็บอยู่ถึงจะเป็นแค่ SR ส่วนใหญ่ผมเก็บ SR เนาะขึ้นไปใส่แฟ้มแต่นี้น่าจะเต็มละผมเก็บหลายหลายคอแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น SSR นะครับก็จะเป็นฮาคุ นารูโตะมีถือตะเกียบด้วยกับราเมงแน่เลย นะครับแล้วอันนี้ก็เป็นอาจารย์ <laughs> น่าจะกำลังจะโดนชีโต๊ดนะครับ ซากุระนะครับและนี่ก็เป็นใบที่น่าจะแรที่สุดในคลิปเรานะครับก็เป็น คาคาชิ UR และซาดะ UR นะครับซาดะคือลูกของซาสึเกะและซากุระนั่นเองนะครับถ้าดูถึงแล้วก็น่าจะรู้แหละถ้ายังดูไม่ถึงก็ขออภัยด้วยแต่คงดูกันหมดแล้วมันการ์ตูนเก่าขนาดนี้นะครับ แล้วก็ความแตกต่างอีกอันนึงที่ผมเห็นก็คือตัวด้านหลังถ้าเป็นนารูโตะก็จะเป็นโลโก้แบบนี้แต่ถ้าเป็นโบรูโตะก็เป็นโลโก้แบบนี้นะครับโอเคอันนี้ราคากล่องละประมาณราคาแบบตั้งต้นเลยเนาะประมาณ300มั้งแล้วก็ถ้าแบบโค้ดส่วนลดผมได้มาประมาณกล่องละ280เท่ากับว่าซองหนึ่งไม่ถึง10บาทถ้าอยากซื้อไปสุ่มเล่นกันขำๆผมว่าไม่แพงหรอกซื้อไปเล่นกันได้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคอนเทนต์แกะการ์ดนารูโตะ tier ที่2 wave ที่7เลยถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามให้ช่อง BoomSteiger ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะเห็นคลิปผมเวลาผมลงคลิปก็จะได้เห็นคลิปผมก่อนใครแล้วถ้าชอบจริงๆคอมเมนต์ไว้เยอะเดี๋ยวผมจะเอามาแกะให้ดูกันอีกเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้บ้างเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้แล้วก็ฝากกลุ่ม สะสมการ์ดเป็น community เล็กๆสำหรับช่องเราด้วยนะครับก็ไปเข้ากันได้ใครยังไม่ได้เข้าก็ไปเข้ากันด้วยแล้วก็ Facebook Fanpage BoomSteiger ประมาณนี้ครับเจอกันคลิปต่อๆไปเร็วๆนี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย